สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ สั้นๆ แต่ได้ใจความมาแจกวอลเล็ต ใครที่ไม่เคยดูคลิป เสียใจ เสียใจ เสียความรู้สึก คุณผิดพลาดไป ผิดพลาดอย่างร้ายแรง ทุกคลิปนุชจะบอกว่ารับเงินยังไง เงินอยู่ตรงไหน แต่ก็ยังมีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามว่าพี่จะแจกตอนไหน <laughs> การแจกนั้นก็แจกที่ใต้คลิปนะ อยู่ตรงคำว่ากิจกรรม เราก็ไปจัดการอะไรให้มันเรียบร้อย ขอไม่บอกละกัน เพราะบอกไปหลายคลิปแล้ว ส่วนหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ บอกว่าบางครั้งในช่องฟรีสตูดิโอเมื่อวานนุชแจกดึกใช่ไหม ก็ตั้งหน้าตั้งตารอ คือมันคือกิจกรรม มันคือการร่วมสนุกกัน ไม่อยากให้ทุกคนมาตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะเอา จะเอา จะเอา มันไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้น มันไม่ได้แจกพอที่ว่าเรา คนที่ได้ไปแล้วเขาจะพอในการเอาไปกินอาหารในแต่ละมื้อ หรือมันพอที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดในวันนั้น แต่มันก็คือกิจกรรม มันก็คือน้ำใจ ได้ก็ดี อยากให้คิดว่าได้ก็ดี ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ก็ยังมี ช่องนี้ไม่ทันก็ไปกดอีกช่องหนึ่ง ยังไงมันก็ต้องมีได้สักวันหนึ่งนะ 60 เอา 55 คนละกัน 58 คนดีกว่า จะได้เยอะหน่อย ลิงก์อยู่ตรงที่ใต้คลิปตรงคำว่ากิจกรรม มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า Money ออนไลน์ไม่ทันก็ไปหาที่ฟรีสตูดิโอได้ ขออนุญาตไม่บอกนะคะว่าแจกตอนกี่โมง เอาที่เราเจอกันดีกว่า เราเจอกันตอนไหนทันตอนนั้นก็กดรับตอนนั้นนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ